โอ้ฟาวครับฟาวโดยดีสอนครับ ลูกโทษครับ วัฒนา โอ้โหยังลงครับ คานูวัฒนาสุทธิสินครับ ลูกที่สองครับ ชิงแป้นไม่ลง rebound บอลโดยมัสวี นะครับเหลือเวลาการแข่งขันอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวินาที โคราชนำอยู่ที่แปดสิบสองต่อแปดสิบ โอ้โหแต่บอลสวยงามครับนรภพแต่โดนแย่งบอลจัมบอลครับ ฝั่งยะลาจะเป็นฝ่ายครอบครองบอล ยะลาแก้เกมครับเปลี่ยนอติชาติลงมาแทนพงศิษฐ์ครับ อติชาติพยัคฆ์ชนครับหรือโจ้ยะลา มีคลิปสอนการดังง่ายๆครับให้สาวๆมองนะครับใน YouTube ด้วย ลองหากันดูได้ครับ ปวิงยิงสามคะแนนลงครับลูกนี้พลิกกลับมานำแล้วครับแปดสิบสามต่อแปดสิบสองคะแนน สุดยอดจริงๆ ก่อนเริ่มเกมนี่หลายๆคนอาจจะมองว่าโคราชเป็นต่อเยอะนะครับ ฟาวครับฟาวโดยปวิงครับลูกนี้ ไกรวิทย์จะเป็นผู้ยิงลูกโทษสองครั้งครับ นะครับแก้เกมครับชัยวัฒน์แกดำลงมาครับ แทนชีวิตถิ่นใต้ เสมอแล้วแปดสิบสามต่อแปดสิบสามครับ ลูกที่สอง เรียบร้อย โคราชนำหนึ่งคะแนนครับแปดสิบสี่ต่อแปดสิบสามคะแนนเหลือเวลาการแข่งขันอีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาที เราเป็นฝ่ายบุกครับบอลอยู่ที่ปวิงปวิงหลบมาสองหนึ่งนะครับปวิงครับปวิงจ้ำยิง ลงครับตรงนี้สุดยอดจริงๆไม่ธรรมดามากครับผู้เล่นจากยะลาคนนี้ครับ ประวิงหมายเลขหกครับ ย้ำอย่างสวยงามอัตพรพลิกหมุนตัวขึ้นไม่ลงครับแต่ได้ฟาวฟาวอีกครั้งโดยประวิงหมายเลขหกคนเดิม เอาละครับ ถ้า อัตพรเก็บลูกโทษได้ทั้งสองลูกจะทำการตีเสมอได้ครับ ไปแล้วฮะหมายเลขหกครับประวิงครับ ฟาวเอาแล้วครับกำลังทำแต้มได้อย่างดีเสียฟาวเอาไปเลย ครับ จะตีเสมอได้หรือไม่ครับดูอัตพรครับ มาแล้วฮะหนึ่งคะแนน เรียบร้อยเสมอแล้วครับแปดสิบหกเท่ากันเหลือเวลาการแข่งขันอีกห้าสิบห้าวินาที ผู้ชมทางบ้านที่พลาดดูคู่นี้เปิดดูคลิปของเราได้ครับจากทางบาสโซเซตี้ครับ บาสสนุกสุดมันไม่ทราบว่ามีการถ่ายทอดไหมแต่ว่าเราเก็บภาพไว้ท่านได้ดูกันแล้ว สามสิบหกวิครับ ทำยังไงต่อไป จะมีต่อเวลาไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดที่วัฒนาวัฒนาหลบจ้ำยิง ไม่ลงครับอยู่บอลมาได้โดยยะลา พงศิษฐ์ส่งให้ดิศร เหลือเวลาสิบกว่าวิครับแต่บอลอยู่ที่สนามบอลอยู่ที่วัฒนาวัฒนาโต้กลับวัฒนาโต้กลับครับลูกนี้หลบบอลหลุดออกหลังโอ้โหแต่กรรมการบอกว่าฟาวล์ครับไม่น่าเชื่อลูกนี้ เอาแล้วครับ นครราชสีมาหรือโคราชจะเป็นฝ่ายได้ ครองเกมนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้เกมมันพลิกไปแล้วครับ ขอเวลานอกครับตอนนี้ขอเวลานอกกันแล้ว นะครับ ต่อไปเป็นการ เล่นในสิบวินาทีสุดท้ายที่เหลืออยู่ครับ
สิบวินาทีครับ
คานูวัฒนาสุทธิศิลป์จะได้ยิงลูกโทษสองครั้งครับกรรมการบอกว่าฟาวล์
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ตอนนี้ครับ โฆษกสนามบอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับถ้ามีปาปิก้า อันนั้นไม่ใช่นะ นะครับเรามาดูกัน คานูครับ อ้าว มีคน เสียงกริ่งกวนใจครับเอาใหม่ครับเริ่มใหม่ครับ อ้าวอ้าวยังไงแน่ครับตกลงกรรมการไม่ได้ปรึกษากันครับ <laughs> กรรมการก็งงผู้เล่นก็งงครับ อ่าเล่นกันต่อครับอีกลูกโทษครับ
ครับ
ไม่ลงครับคาโน เรียบร้อย โชนกระเด้งแป้นลงไปครับ อ้าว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 ขอเวลานอกครับขอเวลานอกครับ
ขอเวลา ครับผมครับครับให้แล้วครับให้แล้วครับ จากจากโค้ชแล้วขอเวลานอกครับ
เกมมันบีบสูสีครับตอนนี้ทุกอย่างเครียดไปหมดครับ ขอเวลานอกโดยฝ่ายยะลาครับตอนนี้โคราชนำอยู่ที่แปดสิบเจ็ดต่อแปดสิบหกคะแนนครับ มาแล้วครับสิบวินาทีสุดท้ายยะลาครอบครองบอล ปีสอนลงไปนอนครับแต่ไม่มีเสียงนกหวีดครับไม่ฟาวล์ โคราชโต้กลับครับพานูไปแล้วครับพานู เลอัพสบายสบายสองคะแนน เรียบร้อยโคราชชนะแปดสิบเก้าต่อแปดสิบหกคะแนนครับ มีการโวยวายกันเกิดขึ้นครับ โดนชนล้มอยู่กลางสนาม
หมดเวลาการแข่งขันครับ
กรรมการไม่เป่าครับ
จังหวัด
ยังไงกันครับโอ้โหเนี่ยครับ
นครราชสีมา แปดสิบเก้า
เดือดมากครับตอนนี้
ยะลาแปดสิบหก
นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดุเดือดครับ ใครที่พลาดนะครับ หาชมได้จากทาง YouTube นะครับ Channel Bas Society ครับ
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วจบเกมกันไปก็ทั้งสองฝ่ายก็จับมือครับขอโทษขอโพยครับนักกีฬาเล่นกันอย่างดุเดือดแต่ก็เป็นเพื่อนกันครับ
นี่คือสปิริตของนักกีฬาครับ แข่งเสร็จก็คือพี่น้องกัน นะครับ แล้วก็ เกมการแข่งขัน